สวัสดีค่ะ ชื่อเปรี้ยวกิติยาพันวงศ์นะคะ ศิษย์เก่าแพทย์แผนไทยรุ่นที่ 7 ค่ะ ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสิงห์นะคะ อำเภอเมือง ยโสธร จังหวัดยโสธรค่ะ
ให้พี่เปรี้ยวเล่าถึงลักษณะงานที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ลักษณะงานที่ทำในตอนนี้นะคะ ได้รับงานหลายด้านพอสมควรนะคะ แพทย์แผนไทยนะคะ แต่งานหลักๆของเราก็คืองานแพทย์แผนไทยนะคะ คือการตรวจวินิจฉัยรักษาโรคนะคะ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และก็ยังมีงานเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยหมอพื้นบ้านนะคะ ส่วนงานอื่นๆที่ได้รับก็จะมีงานคุ้มครองผู้บริโภค งานอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อม รวมถึงงานการดูแลอสมนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่นะคะค่ะ
เห็นพี่เปรี้ยวรับงานวิทยากรเยอะ ก็เลยอยากให้พี่เปรี้ยวแชร์ว่าทำยังไงทำให้ตัวเองได้ไปอยู่จุดนั้นได้ในระดับของการเป็นวิทยากรในเขตพื้นที่ของตัวเองค่ะ
ค่ะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ชอบการนั่งฟังอบรมที่น่าเบื่อนะคะ ก็เวลาไปแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดนะคะ แล้วเวลาไปอบรมก็ จะเรียนรู้การเป็นวิทยากรของวิทยากรทุกท่านเลยนะคะ แล้วเราโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยู่ ในกลุ่มของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะให้คำแนะนำนะคะ ในส่วนของการพูดการให้ความรู้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เวลาที่เราไปเป็นวิทยากรงานแรก เราจะตื่นเต้นเสมอนะคะ เราก็จะกลับมาทบทวนนะคะ ตัวเองว่าพูดไปแล้วคุณเนี่ย ให้การตอบรับเป็นยังไง จะมีการทบทวนตลอดค่ะ จะไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะกลับมาทบทวนทุกครั้งค่ะแบบนั้น
คือทราบมาว่าในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะคะมีพี่ๆน้องๆที่เป็นศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเราไปอยู่ด้วยกัน การที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะมันมีความ ดีงามยังไงหรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้ก็คือนะคะถ้าพูดถึงแพทย์แผนไทย ราชภัฏอุบลเรานะคะ ก็คือเราอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เราจะมีเครือข่ายนะคะ ในการส่งต่อน้องๆ ถ้ามีข่าวสารในการสมัครงาน หรืออะไรเราก็จะส่งต่อให้น้องๆเรา เป็นหลักเลย ละก็จะให้น้องๆไปสมัครอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับในพื้นที่ที่มีแพทย์แผนไทยเยอะนะคะ เราทำงานง่ายค่ะ ทำงานง่ายก็คือเราจะโคกันง่าย คุยกันง่าย เนื่องจากเราเป็นพี่น้อง เราเคยอยู่กันแบบครอบครัวก็เหมือนการยกครอบครัวไปอยู่แหล่งใหม่ ยังไงก็เป็นครอบครัวค่ะ คุยกันง่าย
ค่ะอยากให้พี่เปรี้ยวฝากถึงน้องๆที่มีความสนใจที่จะมาเรียนแพทย์แผนไทยแต่ว่าก็ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะตัดสินใจยังไงดีสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะไม่ต้องลังเลเลยนะคะการเรียนนะคะก็คือ เรียนหนักไหมก็หนักอยู่นะคะหนักอยู่นะคะแพทย์แผนไทยแต่สนุกค่ะ มีอะไรให้เรียนเยอะแยะมากนะคะไม่น่าเบื่อนะคะสำหรับการทำงานนะคะก็ ถ้าถามถึงความหนักเบาก็ไม่หนัก ไม่หนักเท่าไหร่นะคะมันอยู่ที่การจัดการเรามากกว่าว่าเราจะจัดการได้ไหมนะคะ มาเป็นครอบครัวแพทย์แผนไทยราชภัฏอุบลด้วยกันนะคะสมัครกันมาเยอะๆนะคะ